สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเพชรโชคมาสวัสดีตอน ตอน สองทุ่มกว่าเด้อ น้องเพชรโชคมาลาเข้านอนเด้อครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ฝนตกฝนตกปล่อยๆน้องเพชรโชคมาลาเข้านอน นะคุยเด้อลูกคุยเด้อ อ่ะ อุ้ย อุ้ย เสียงหยังอะลูก โอ้ย โอ้ย เสียงหยังอะลูก เอ๊ะ อะเสียงหยังอะ เสียงหยังอะลูก อุ้ย อุ้ยไผน่ะลูกไผน่ะ ผู้ใดน่ะ อะไรน่ะมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเพชรมาเบิ่งผมครับ มาเบิ่งผม มื้อนี้อากาศเย็น ผมต้องใส่เสื้อหนาๆบ่ลูก บ่ สวัสดีครับ ฮะ ไหนใส่ใส่ มื้ออื่นผมก็อยู่กับแม่ผมล่ะครับ ฮะ ไหน ฮะ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย อุ้ย เห็นเจ้าของ เห็นเจ้าของบ่ลูก โอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อืมผู้ใดล่ะลูกไผ เออ อืม อุ้ยอุ้ย อืม อุ้ยอุ้ย อุ้ยหิวบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เว้ย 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 ว้ายเล่นเล่น เบิ่งเพชรโชคเล่นนะครับ อุ้ย โว้ย เอาไว้ เอาไว้ เอ้ย เอ้ยคือคือ เฮ้ย เอ้ย อันนี้ห้องนอนนะครับ อันนี้ห้องนอนของเพชรโชคนะครับ ห้องนอนครับห้องนอน ห้องนอนครับห้องเช่านะครับ ห้องเพชรโชคเช่าครับ นะ ฮะห้องเพชรโชคเช่าครับเช่าเขาอยู่กับพ่อแม่ครับบ่ลูกบ่ อ่า เมียเปียกหมดเลยแม่เลิกงานเปียกหมดเลยฝนตก อ่าซ้ำสิกลับหอดห้องฝนตกเปียกหมดเลยลูก ฮะ เปียกหมดเลย เห็นปะ นี่ห้องเช่าเด้อค่ะห้องเช่า ห้องเช่า นี่ ห้องเช่าน้องเพชรโชค ครับ สวัสดีครับเพชรโชคนอนก่อนครับเด้อ เพชรโชคนอนก่อนนะครับเด้อสองทุ่มก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าคุณ น้าคุณอา ลูก นะ สวัสดีครับคุณลูก สวัสดีครับสวัสดีครับลูก สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย